ไม่ได้นำเสนอไปหรอกแต่ว่าต้องเก็บตกมาสักหน่อย เอ่ออันนี้ก็เกิดเยอะนะ แต่รอบนี้ ครูประจำชั้นน่ะ
อ่า
ที่ราชบุรี
ที่ราชบุรี
ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตอำเภออำเภอหนึ่งของราชบุรี เข้าร้องเรียนว่าลูกชาย ถูกครูประจำชั้นล่วงละเมิดทางเพศ เด็กที่ถูกกระทำไม่ได้มีคนเดียว มีนักเรียนอีกหลายคนที่โดนเหมือนกัน กลุ่มผู้ปกครองพากันไปรวมตัวแจ้งความที่โรงพักสวนผึ้ง นักข่าวไปพบผู้ปกครองซึ่งพาลูกหลานมาแจ้งความรวมทั้งหมดเก้าคน นี่ฮะ โดยมี อดีตผู้สมัครสสก้าวไกล เป็นผู้นำเอาผู้ปกครองกับเด็กๆที่ตกเป็นเหยื่อครูมาแจ้งความโดย อดีตผู้สมัครคนนี้ชื่อปิระเมศระบุว่า ได้รับการร้องเรียนก็พยายามจะหาข้อมูลคุยกับเด็กจนทราบว่าเกิดขึ้นจริง นักเรียนหลายคนถูกครูคนนี้กระทำ ก็เลยพากันมาแจ้งความเพราะผู้ปกครองบางรายแจ้งความไปแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคม ก็ใช้โอกาสนี้มาติดตามความคืบหน้า ตัวอดีตผู้สมัครสสคนนี้เนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของครูที่ก่อเหตุจากที่สอบถามกับเด็กพบว่า
จะใช้จิตวิทยาในการหลอกล่อเด็กค่ะ
อืม
คือบางเคสที่เด็กขัดขืนก็จะใช้กำลังทำร้าย
อืม
แล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดในโรงเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ห้องพักครู ห้องน้ำ โรงเพาะเห็ด
โดย
ครูเนี่ย ครูคนนี้จะดูแลโรงเพาะเห็ดของโรงเรียน
เด็กส่วนใหญ่ที่ถูกกระทำเป็นเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีที่ถูกละเมิดตั้งแต่
มี ป สี่ จนตอนนี้น้องอยู่ม หนึ่ง
นั่นแปลว่า
ถูกทำมานานถึง สี่ ปีค่ะ
อายุน้อยสุด
เก้า ขวบอยู่ป สาม แล้วตอนนี้เด็กมีอาการหวาดผวาแล้วก็กลัวมากนะคะ
แล้วพอเด็กเนี่ยบางคนพอโดนกระทำแบบนี้เนี่ย
ตัวเองก็เริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไปอย่างเช่นเริ่มไปจับอวัยวะเพศของคนอื่นทั้งๆที่เดิมเป็นเด็กขี้อายอย่างเงี้ย
ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่เข้าใจนะ
คือเด็กเด็กยังเล็กมากอะค่ะ น้องไม่เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่โดนทำคืออะไร
เบื้องต้นตำรวจรับแจ้งความเอาไว้และส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
มีเด็กบางคนเนี่ยคือโดนละเมิดแค่ภายนอก ก็เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำเด็กพร้อมสหวิชาชีพตามขั้นตอนนะคะ
ขณะที่ครูที่ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุมีคำสั่ง
มีคำสั่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานเขตตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน แล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
แต่ตำรวจไม่รอเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
ไปจับแล้วค่ะ ขออนุมัติศาลออกหมายจับ แล้วก็ไปจับครูคนนี้ซึ่งอายุ สามสิบ ปี
ชื่อครูเต้นชื่อเล่นนะ จับกุมได้ขณะเดินออกจากห้องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ถูกย้ายไปนี่แหละท่านผู้ชม
แล้วเจ้าหน้าที่เอาตัวไปค้นที่บ้านพักครู แล้วก็ตามสถานที่ต่างๆที่เด็กให้การนะคะ
อืม
ว่าเด็กโดนล่วงละเมิด
โดย
ไปดูวงจรปิด ไปดูภาพถ่าย ไปดูคลิปวิดีโอที่ครูคนนี้อาจจะมีถ่ายเก็บเอาไว้
เอาเป็นว่ารับไหม
รับค่ะ ครูรับสารภาพว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กหลายคน
ถึงขนาดจำไม่ได้ว่าใครบ้างเลยเหรอ
บอกแบบนั้นน่ะจำไม่ได้ว่าใครบ้างอ้างว่า ชอบแบบนี้เห็นเด็กแล้วมันเกิดอารมณ์ทางเพศโดยสามารถจะมีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งชายและหญิง
นี่ ระหว่างที่นำตัวไปค้นจุดเกิดเหตุครูผู้ปกครองแห่แหนกันมาเยอะเลยตำรวจต้องจัดกำลังคุ้มกันเกรงจะถูกรุมประชาทัณฑ์ เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหากระทำชำเราเด็กที่อายุยังไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาตนโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม และที่มันหนักขึ้น อันเป็นการกระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล นอกเหนือจากข้อหากระทำอนาจาร ข้อหาพรากผู้เยาว์ ตำรวจขอประชาสัมพันธ์ถ้ามีผู้ปกครองของเด็กรายอื่น
ขอให้มาแจ้งความ
ตกเป็นเหยื่อให้มาแจ้งความ
เพราะน่าจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้อีกค่ะ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยเขานับเป็นกรรมท่านผู้ชม
โอ้ใช่ แล้วเด็กยังเล็กมากเนี่ยจะยิ่งโทษหนักนะคะ
โอ้โหแล้วทำโดยครู
อา ก็จะยิ่งหนัก
ใช่ อ่ะ ท่านผู้ชม
โอ้
โอ้ เยอะขึ้นนะ ไปเป็นครูได้ยังไงเนี่ย ฮะ
อ้างว่าชอบแบบนี้เห็นเด็กแล้ว แล้วก็มีอาชีพเป็นครูอะค่ะ
เออ
อันนี้น่ากลัวมากจริงๆ